อยากได้ของขวัญจังเลยอย่างไหนก็วันคริสต์มาสแล้ว หนูหนูหนู มาพี่ พี่ให้ ว้าวกล่องใหญ่กว่าตัวหนูอีกอะ ขอบคุณครับ กล่องใหญ่มากเลย พี่ช่วยยกหน่อยได้ไหม ไปกันหนูไปเดี๋ยวพี่ช่วยยก ขอบคุณครับ ไปเตียงหน้าเลย น้ำหน้าเลย เดี๋ยวพี่ช่วยยกนะ ไปกันเลย เด็กคนแรกนี่ก็เหนื่อยแล้วนะยังมีของขวัญอีกเบื่อเลย ทำแทนคุณซันต้า ระหว่างที่พวกเรา ระหว่างนั้นที่พวกเรากำลังต่อสู้กับมันอยู่ เจ้าฮันเตอร์ ต้องมาทำหน้าที่แจกของขวัญดีนะแค่โดนต่อยหน้าหน้าหน้าจมูกแค่เลือดเอง ตอนนี้รักษาหายแล้ว เตรียมตัวไปแจกของขวัญ เอาของขวัญก่อน <laughs> เฮ้ยนาย นายเป็นใครวะที่ไม่ไม่คุ้นกับหน้าเลยเป็นใครอ่ะ ฉันเหรอฉันชื่อว่าบักแตงโมแล้วนายล่ะ ฉันชื่อซันแล้วแล้วนายจะถามทำไม หน้าอะไรถามทำไม สัตว์อย่ากวนตีนนะบ้ายี่กูต่อยมากเลย เคี้ยวกูไม่กล้าซุ่มเหรออ้าวยี่แล้วมึงเจอมัดกู เออ เฮ้เฮ้ ชุดเก่งมากใช่ไหม เออโอ้ เดี๋ยวมึงเจอมัดกูอีกรอบนึงก๊อกมากเลย ก๊อก ก็ทุบมากเลยทุบมากเลย เออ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 ต่อยต่อย ต่อยต้องเจอมัดกูเอออ่ะอ่ะโอ้โอ้โอ้อ่ะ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  เออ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  ไม่เอาสิไว้ ไม่เอาสิไว้จะเอาว่าเนี่ย เปล่า โอ้มึงเอาเปล่ามึงตอบกูเลย เออ เออ จังแม่งเลยปัญญาอ่อนเนี่ยอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ไอ้สัส เดี๋ยวกูเจอหมัดกูไอ้เหี้ย เฮ้ยเออต่อยแม่งเลย กูเตะแม่งด้วยซ้ำนี่เลยแล้วพุ่งเข้าไปเตะหน้า มึงจะเอาอีกเหรอเดี๋ยวกูจะบัตรนี้ต่อยหน้าแม่งแล้วเด้ กูไปแล้วเด้อ กูไม่รับผิดชอบมึงหรอก แต่ทำไมถึงทำกับกูแบบนี้ได้ เออยากมันยากที่จะบอกนะกูไปแล้ว มึงมาช่วยกูกันนะก่อนที่กูจะหายใจไม่ออก เรื่องของมึงไอ้สัส ไอ้แตงไอ้แตง ว่า มึงไม่ได้ข่าวหรอมึงจะมาแจกของขวัญอะไรเวลานี้ อ้าวแล้วมึงรอดมาได้ยังไงวะไอ้ hunter ไอ้ hunter มันโหดเลยนะเว้ย ก็ไอ้ hunter มันบอกว่ามันไม่อยากจัดการกูมันบอกว่ามัน มาจะหาคนที่มีค่าหัวเยอะที่สุดก็คือมึงในแก๊งกูเนี่ย มึงได้ตั้งค่าหัวตั้งห้าพันมึงจะบ้าเหรอ แต่มึงกูว่ามึงรีบไปเถอะแถวนี้มันมีฆาตกรด้วย เหรอ เออดิวะแถวนี้มันมีฆาตกร มึงกูพูดจริงๆนะว่ามึงต้องเชื่อกู มึงต้องเชื่อกู เชื่อก็เชื่อ แต่ของขวัญยังเหลืออีกเพียบเลยนะ จะเอายังไงดีล่ะ ก็ขนกลับไปก่อนละกันงั้นก็ เอิม ไปแต่ก่อนที่ฆาตกรมันจะมาแถวนี้มันมีฆาตกรด้วยเหรอวะเขาเล่าลือกันอยู่เว้ยเพื่อนกูไปก่อนนะ มึงรอกูด้วย ไอ้ปื๊ดแม่งไอ้ปื๊ดแม่งไปไม่รอกูเลยว่ะเฮ้ย รู้สึกเหมือนเสียวสันสันหลังแวบๆอู้ แล้วเนี่ยแกแกต้องตาย ไอ้ชาติชั่ว ใครชาติชั่วมึงไง เออเออไอ้ทำกูเออ โอ้ ขาไม่ต้องมีเดิน ขาแกไม่ต้องมีเดิน ให้ขาคนอื่นเดินไป เอ้ย โอ้ไอ้ปืนพูดจริงๆด้วย เอ๊ะมันจะพูดอะไรก็เรื่องของมันแต่ฉันอยากได้ค่าหัวแกยังไงล่ะเออ ตายซะ เออ ตายไปซะเจ้าแตงโม เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งฉันมีค่าหัวตรงไหน แกมีค่าหัวในแก๊งไง อ๋อทรมานจริงๆ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเราจะได้ โอ้ โอ้ อย่าทำกูเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กูก็เป็นฆาตกรแล้วกูต้องการฆ่าหัวมึง ทำไมกูจะฆ่ามึงไม่ได้งั้นเหรอ มึงตายแล้วแหละ ไอ้โง่เว้ย ค่าหัวมึงต้องเป็นของกูคนเดียว เออ เออเออ ปัดขึ้นเลย จะยังจะสู้อีกไหมล่ะ เอ๊ะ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  ตายแล้วพร้อมรับชะตาของแกที่จะโดนฉันหั่นเป็นชิ้นๆเอ๊ะเอ๊ะอะอะ โดนซะ โดนนี่ไปซะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มีดาบอันนี้จะแทงแกไปทุกเมื่อ เออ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 อะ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 ขาแกก็เดินไม่ได้ แกก็ไม่มีชีวิตเดินไง แกตายแล้วค่าหัวนี้ต้องเป็นของฉัน ฉันจะไปรายงาน จะไปรายงานคนที่ อยู่ หรือว่า เขานั้นคือ เทพเจ้าของฉันยังไงล่ะ หัวหน้าของฉันที่ฉันบอกปุ๊บฉันก็จะได้ค่าหัวได้ตั้งห้าพันกว่าบาทเลยนะ ค่าหัวแกนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่ เจอแตงโม เออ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  ไปรายงานต่อดีกว่า จะได้ให้มาเห็นศพที่ฉันฆ่า ก่อนที่จะมีใครมาช่วยมัน อะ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  อะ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 ณศพของบักแตงโม อ้อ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  ตึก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  ตึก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  ฉันอยู่ที่ไหน ฉันเป็นคนช่วยนายเอง ลุงซานต้าล่ะ ลุงซานต้าตายไปแล้ว ก่อนที่จะมีปีศาจแคมปัสมาฆ่าฉัน ขอให้นายรีบหนีไป ฉันเดินไม่ได้ เดี๋ยวฉันช่วย ว้าว รีบหนีไปเลย เดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาให้นาย นายหนีไปนายจะเจอเพื่อนฉัน ขอให้นายวิ่งไปทางที่ถูกนะ มีป้ายบอกไว้ และนายต้องจงจำไว้ดีๆนะ ต้องดูป้ายดีๆ เข้าใจไหม เข้าใจ ฉันไปก่อนนะ เจอกัน แต่เอ้ยนายล่ะ ไม่ต้องห่วงฉัน ไปเลย เราเป็นพันธมิตรกัน นายไม่ต้องกลัวว่าฉันจะทำอะไรนายภายหลัง เพราะเพื่อนของฉันน่ะเป็นคนดี อ๋ออย่าลืมนะ ฉันชื่อเอล เออฉันขอโทษนะเอล ไปเลย นี่คือหน้าที่ของฉัน นายไปเลยไม่ต้องห่วงชีวิตของฉัน ห่วงชีวิตตัวเองมากกว่า ก็ดีนะ เจอกัน เดี๋ยวนะ นายอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่ง อ่ะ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 ได้เวลาตายของแกแล้ว มาเลยปีศาจทำปั๊บ อ่า อ่า เออเออเออ เออ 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 อ่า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  ตายซะ อ่าอ่าอ่า ยังไม่ตายงั้นเหรอ เออ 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 อ่า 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 อ่าอ่าอ่า ตายสักทีไอ้โง่ ได้เวลาตายของไอ้แตงโมแล้วจะได้ฆ่าหัวมัน เออเออตัวอะไรขวางหน้าเนี่ยเฮ้ยทำไมมันตัวสูงจังเลยวะเนี่ย คาถา ตัวใหญ่ อ่าฉันจะกัดแกให้กลายเป็นซอมบี้เหมือนฉัน อ่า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 เดี๋ยวนะอย่าไม่นะ อ่า อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าช่วยด้วยอ่าอ่าอ่า วันเกิดฉันแล้ว ได้เวลาตายของพวกมึงแล้ว ไปแล้ว โอ้โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉัน เดี๋ยวนะ โอ้ ทำไมยังควบคุมตัวเองได้อยู่ทั้งทั้งที่ตัวเองกลายเป็นร่างซอมบี้แล้ว อย่าบอกนะว่าฉันคือ